สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ ทักทายท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกร ชาวนาครับ โครงการประกันรายได้ครับเข้าสู่โหมดรับเงินแล้วนะครับ ขณะนี้ เดินทางเข้าสู่วันที่เก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ขณะนี้หกทุ่มเศษแล้วนะครับ อีกสักครู่รับเงินครับอีกสักครู่ ท่านที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้ และท่านเป็นเกษตรกรชาวนาและท่านระบุวันเกี่ยวข้าวในการลงทะเบียนปลูกข้าวนะครับท่านได้ระบุวันเกี่ยวข้าวว่าสิบห้าพฤศจิกาเป็นต้นไปรับเงินนะครับสิบห้าพฤศจิกานี่งวดสองนะครับราคาส่วนต่างข้าวแต่ละข้าวอะไรยังไงเราทำคลิปขึ้นให้ดูแล้วนะครับ ในขณะที่ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวสิบหกถึงยี่สิบสองพฤศจิกาเป็นงวดสามก็ ส่วนต่างอะไรยังไงนี่ราคาก็แตกต่างกันไปจากผู้ที่เกี่ยววันที่สิบห้านะครับและก็งวดสี่ด้วย ประกันรายได้ข้าวงวดสี่ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าพฤศจิกาก็ราคาเงินส่วนต่างแต่ละข้าวก็ได้แตกต่างกันนะแต่ละคนจะได้คนละหนึ่งงวดเท่านั้นนะครับเกษตรกรชาวนาทุกท่าน ก็มีหลายคนถามมาว่าเอ๊ะ เอาประกันรายได้เนี่ยมันคือยังไงยังไม่เข้าใจต้อง ไปทำประกันกับ ธนาคารธกสหรืออะไรยังไงจึงจะได้เงินนะครับอันนี้จะตอบสั้นๆนะครับหลายคนก็เข้าใจหลักการไปเรียบร้อยแล้วแต่หลายคนก็ยังคอมเมนต์มาถามก็แสดงว่ายังไม่รู้รายละเอียดก็อธิบายสั้นๆอย่างนี้นะครับ ผู้ที่จะได้เงินประกันรายได้ครับ หนึ่งครับคือเกษตรกรชาวนาทุกคนทุกท่าน ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ครับ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขานับลงทะเบียนปลูกข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าท่านเป็นผู้ลงทะเบียนปลูกข้าว นับแต่หนึ่งเมษาเป็นต้นมา จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาเนี่ย จัดอยู่ในกลุ่มที่จะได้เงินประกันรายได้ ข้าวนะครับ และ จะได้อีกเงินอีกคนละคนละโครงการนะครับ คือเงินไร่ละห้าร้อยครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ซึ่งเขาจะแบ่งจ่ายสองครั้งครั้งละห้าร้อยครั้งละไม่เกินยี่สิบไร่ นะครับครั้งที่หนึ่งจ่ายไปแล้วเกือบครบแล้วก็ยังไม่ได้บางส่วนนะครับต่อไปเขาจะจ่ายห้าร้อยครั้งที่สองก็จะได้เป็นพันไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่นนะครับ อันนั้นใครลงทะเบียนปลูกข้าวปีหกสามได้แน่นอน ไม่ต้องเกี่ยวกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงหรือไม่ต้องเกี่ยวกับราคาตลาดสูงหรือต่ำไม่เกี่ยว ขอให้ลงทะเบียนปลูกข้าวได้ไปก่อนหนึ่งอย่างก็คือ ค่าบริหารและพัฒนาเขาเรียกว่าค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละห้าร้อย ครั้งหนึ่งแล้วก็ต่อไปจะจ่ายครั้งละห้าร้อยไร่ละห้าร้อยอีกครั้งที่สอง ซึ่งคนลงทะเบียนปลูกข้าวเนี่ยเขาจะลงทะเบียนปลูกข้าวกี่ไร่ก็ช่างเขาแต่รัฐบาลจ่ายไม่เกินยี่สิบไร่ไร่ละห้าร้อยนะครับ อาจจะลงทะเบียนปลูกห้าสิบไร่ยี่ เกินยี่สิบไร่ก็ช่างแต่เขาจ่ายให้ห้าร้อยไม่เกินยี่สิบไร่ก็สูงสุดได้หมื่นบาทถ้าลงทะเบียนน้อยกว่ายี่สิบไร่ก็เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณห้าร้อยก็รับไปครับ อันนั้นอีกเงิน เขาเรียกว่าค่าบริหารค่าบริหารนั้นได้ทุกคน ขอให้ลงทะเบียนปลูกข้าว รอบที่ลงทะเบียนปลูกข้าวก็คือเขาเรียกว่าทำนารอบหนึ่งของปี ทำนารอบหนึ่งของปีหกสามเนี่ยเขานับจากลงทะเบียนปลูกข้าวตั้งแต่หนึ่งเมษา ถึง สามสิบเอ็ดตุลา ใครลงทะเบียนก่อนนั้นไม่ได้เงินนะครับ ใครลงทะเบียนก่อนหนึ่งเมษายนเขานับเป็นลงทะเบียนปลูกข้าว รอบสองของปีหกสอง นะครับแล้วใครลงทะเบียน ปลูกข้าวหลังสามสิบเอ็ดตุลา เขาก็นับเป็นทำนารอบสองของปีหกสามก็ไม่ได้เงินอีกนะนี่จะเป็นอย่างนี้ ยกเว้นภาคใต้ ยกเว้นภาคใต้เนี่ยเขาให้ ลงทะเบียนปลูกข้าวตั้งแต่ช่วง กลางปีหกสาม จำไม่ได้เดือนมิถุนาหรือเปล่าสิบหกมิถุนาไปจนถึง ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่หรือเปล่า ยกเว้นภาคใต้นะครับ อันนั้นจะได้เงินที่หนึ่งคือ ค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ไร่ละห้าร้อยอันนั้นจะได้ทุกคน โดยได้ได้ไร่ละห้าร้อยนี่สองรอบ ได้ทุกคน อ่า อันที่สองที่ถามมานี่ต้องไปทำประกันกับธกสใช่ไหมจึงได้เงิน อ่ะก็ไม่ใช่อีกประกันรายได้นี่ ขอให้เป็นผู้ลงทะเบียนปลูกข้าว ปีหกสามมีสิทธิ์ได้แต่ถามว่าจะได้ทุกคนไหมประกันรายได้ นะครับตอบครับ ที่ผ่านมาที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อจ่ายประกันรายได้ งวดหนึ่งถึงงวดห้า ปรากฏว่าได้ทุกคนนะครับเพราะว่าเขาจ่ายประกันรายได้ข้าวห้าชนิดก็มีข้าว หอมมะลิ หอมปทุม ธานีหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวปรากฏว่า ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อคำนวณส่วนต่างเพื่อจะจ่ายให้กับชาวนาเนี่ยเงินประกันรายได้เนี่ยได้ห้างวดติดต่อกันได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน แต่งวดที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าไม่รับประกันว่าจะได้ทุกคนไหม มันขึ้นอยู่กับเงินประกันรายได้มันขึ้นอยู่กับราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คณะกรรมการเขาประกาศทุกวันจันทร์นะ ว่าข้าวชนิดไหนราคาเท่าไหร่ถ้าเขาประกาศราคาอ้างอิงมา ข้าวแต่ละชนิดแต่ละงวดนั้นเขาประกาศราคาต่ำกว่าราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลตั้ง พูดง่ายๆว่าราคาอ้างอิงต่ำกว่าราคาประกันรายได้ จะได้เงิน ถ้ามีงวดไหนและมีข้าวชนิดไหนที่ประกาศราคาอ้างอิงเท่ากับราคาประกันหรือสูงกับกว่าราคาประกัน งวดนั้นข้าวชนิดนั้นจะไม่ได้เงิน นั่นแปลว่าโครงการประกันรายได้นี่ไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับหนึ่ง ราคาประกาศที่เขาประกาศออกมา ว่า ต่ำกว่าราคาประกันไหม ถ้าต่ำกว่าราคาประกันชาวนาได้เงินถ้าประกาศราคาอ้างอิงออกมาสูงกว่าราคาประกันหรือเท่ากับราคาประกัน ข้าวชนิดนั้นจะไม่ได้เงินนะครับก็ ยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วข้าวหอมมะลิไม่ได้เงินนะครับภาคอีสานเพราะว่าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมานี่ปีที่แล้วนะข้าวหอมมะลิส่วนใหญ่จะราคาสูงกว่าราคาประกัน แล้วก็ข้าวเหนียวเมื่อปีที่แล้วใครจำได้ โครงการประกันรายได้ข้าวปีปีที่แล้ว ประกาศราคาข้าวเหนียวออกมานี่สูงกว่าราคาประกันทุกรอบเลยเกือบเกือบทุกรอบ ก็ไม่ได้เงิน แต่ปีนี้เป็นการทำโครงการประกันรายได้ปีที่สองของรัฐบาลเนี่ยห้างวดผ่านมา ปรากฏว่าทุกข้าวได้เงินยังไม่มีข้าวชนิดไหนประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาราคาสูงกว่าราคาประกันเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาโครงการประกันรายได้ได้เงินทุกคนห้างวดแล้วนะครับแต่งวดต่อไป ขึ้นอยู่กับราคาประกันราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่จะประกาศออกมาแต่ละงวดซึ่งราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่เขาประกาศออกมาแต่ละงวดนั้นเขาจะประกาศต่ำหรือเขาจะประกาศสูงขึ้นอยู่กับราคาโรงสีซื้อทั่วประเทศ คณะกรรมการเกณฑ์กลางอ้างอิงนี่เขาจะสำรวจข้อมูลมาแล้วก็ดูข้อมูลเป็นระยะว่าระยะนี้โรงสีซื้อประมาณเท่าไหร่เขาก็เอามา ประกาศเป็นราคาเฉลี่ยราคากลาง เทียบเคียงกันนะครับเสร็จแล้วเอาไปลบราคาประกันรายได้ถ้าประกาศออกมาต่ำเราก็ได้เงินถ้าประกาศออกมาสูงหรือเท่ากับราคาประกันรายได้เราก็ไม่ได้เงินเพราะฉะนั้น ท่านผู้ถามมาว่าเงินประกันรายได้นี่ทำยังไงถึงจะได้ ตอบครับไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแต่ท่านลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วรอรับเงินนะครับ ส่วนท่านจะได้เงินหรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศออกมานะครับนี่ประกันรายได้นี่มีโอกาสได้กับไม่ได้เป็นไปได้ทั้งนั้น แต่เงินค่าบริหารไร่ละห้าร้อยได้ทุกคนครับ คลิปนี้นำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับตอนนี้เข้าสู่โหมดการรับเงินแล้วนะครับตอนนี้เลยหกทุ่มของ วันที่แปดธันวาคมหกสามมาแล้วและก็กลายเป็นวันที่เก้าธันวาคมหกสามแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้นี่เลยหกทุ่มมาแล้วนะครับ ในขณะที่เราโพสต์คลิปขึ้นนี่ เวลาที่เราโพสต์คลิปขึ้นมันจะกลายเป็นวันที่เก้าและเลยหกทุ่มของวันที่แปดมาแล้วนี่ อีกสักครู่ธกสจะโอนเงินแล้วครับอีกสักครู่ ก็ จะมีคนได้เร็วสุดก็ราวๆตีหนึ่งน่าจะได้เงินตีหนึ่งเศษ แล้วก็ตีสองตีสามทยอยโอนไปเรื่อยบางคนก็อาจจะได้ช้าไปได้ช่วงกลางวันของวันที่เก้ารอลุ้นครับเพราะตอนนี้เข้าสู่โหมดการจ่ายเงินประกันรายได้ งวดสองผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวสิบห้าพฤศจิกาแล้วก็งวดสามผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สิบหกถึงยี่สิบสองพฤศจิกางวดสี่ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าพฤศจิการอรับเงินครับเข้าสู่โหมดการรับเงินประกันรายได้แล้วครับ สวัสดีครับ